ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าชา อาศัยอยู่กับภรรยาและลูกชาย นายชาเรียนจบแค่เพียงชั้นป สี่ เนื่องจากฐานะที่บ้านค่อนข้างยากจน แต่นายชาเป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ และหัวไว เขารับจ้างทำงานทุกอย่าง ตั้งแต่เด็กจนโต และแต่งงานมีลูก เขาก็ยังทำงานไม่หยุด เพื่อให้ลูกและภรรยาอยู่กันอย่างสุขสบายที่สุดเท่าที่คนอย่างเขาจะทำได้
เฮ้อ แดดแรงขึ้นทุกวันเลยประเทศนี้ ร้อนจริงๆเลย แต่เราต้องทำงานเพื่อหาเงินส่งเจ้าลูกชายให้เรียนสูงๆ จะได้ไม่ลำบากเหมือนเรา ฮึ สู้เว้ย
วันหนึ่ง ขณะที่เขาไปเดินซื้อกับข้าวอยู่ที่ตลาด เขาก็ได้เจอกับเพื่อนรุ่นเดียวกันโดยบังเอิญ
นั่นแกงไก่ที่ลูกชายชอบนี่นา เหลือถุงเดียวแล้ว เอ้า มือใครวะ เอ้า หน้าคุ้นคุณวุ้ย นี่ดินใช่หรือเปล่า จำฉันได้ไหม ฉันชา เพื่อนนายที่โรงเรียนวัดบ้านสกอกไง
น่าคุ้นๆเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ จำได้แล้ว นายนั่นเอง ที่ยืมยางลบเราไปแล้วไม่ได้คืนใช่ไหม เราจำได้แล้ว
เรื่องดีๆมีให้จำเยอะแยะมึงไม่จำ มาจำกูได้เรื่องนี้ซะงั้น
สบายดีไหมเพื่อน เป็นไงมาไง ได้เจอตรงนี้ได้ละเนี่ย
สบายดีมากเพื่อน ข้ามีเมียหนึ่งลูกอีกหนึ่ง ทำงานอยู่ทุกที่ที่เขาจ้างไปแหละ แล้วนายล่ะ
ฉันยังโสดนะ ไม่มีลูกเมียหรอก ฉันยังสนุกกับชีวิตโสดๆ ไปเที่ยวรอบโลก ไปทำสิ่งที่อยากทำ สบายใจ ทำงานเปย์ตัวเอง มีความสุขมากเลยเพื่อน
โอ้ สุดยอด ฟังดูมีความสุขจริงด้วย ฉันก็เคยมีความฝัน อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วล่ะสิ ฉันแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ฉันจะต้องดูแลเมียกับลูกของฉัน
เข้าใจแล้วล่ะ ทำหน้าที่พ่อที่ดีสินะเนี่ย เอาไว้มีโอกาสจะไปเที่ยวหาที่บ้านนะเพื่อน วันนี้ต้องรีบไปก่อนแล้ว แกงถุงนี้ฉันให้นายก็แล้วกัน ไปนะ
นายชายยืนมองตามหลังเพื่อนไป พร้อมนึกถึงคำพูดของเพื่อน ความฝันของเขาที่เคยมีก็เบ่งบานขึ้นอีกครั้ง แต่วันเวลาผ่านไป หลายต่อหลายปี นายชาก็ยังคงอุทิศตนให้กับการทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินส่งลูกชายเรียน และดูแลเมียของเขา จนความฝันที่เขามีเริ่มเลือนลางหายไปอีกครั้ง สามสิบ ปีผ่านไป ไวจริง นายชา ตอนนี้กลายร่างเป็น ตาชา ผมขาว รูปร่างผอม และเรี่ยวแรงแทบหมดสิ้น ร่างกายที่เคยแข็งแรงในวันนั้น บัดนี้โรคภัยเริ่มถามหา จะหยิบจับทำอะไรก็ไม่คล่องตัวเหมือนก่อนแล้ว โชคดีที่ตอนนี้ เมฆ ลูกชายคนเดียวที่เขาพยายามทำงานส่งเสียให้เรียนสูงๆ ได้เรียนจนจบปริญญาแล้ว เมื่อเรียนจบ เมฆก็จากพ่อแม่มาเช่าห้องและทำงานในตัวเมือง และจะกลับไปหาพ่อกับแม่ทุกอาทิตย์ อยู่มาวันหนึ่ง ตาชาก็ได้เดินสวนกับเพื่อนเก่าโดยบังเอิญอีกครั้ง
อ้าว ไอ้ดินหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ชายเองหรอ
อย่าบอกนะว่าเอ็งยังเดินทางเที่ยวรอบโลกอยู่อีกอะ
ก็ใช่นะสิ ข้าก็ว่าจะเที่ยวไปจนกว่าจะเดินไม่ไหวนั่นแหละ แล้วเองได้ทำตามฝันบ้างหรือยังเล่าเพื่อนเอ๋ย
เออ ความฝันหรอ ความฝันมาเลือนรางขึ้นทุกวันข้าแทบจำไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าลูกชายก็โตแล้วนี่ ไปทำตามความฝันตัวเองบ้างก็ได้นี่นาก่อนเรี่ยวแรงเราจะหมด ข้ารีบไปก่อนนะไว้คุยกันวันหลัง
ตาชายืนมองตามหลังเพื่อนไป พลางคิดถึงคำพูดของเพื่อน แล้วความฝันที่เคยจางหายก็ได้หวนกลับมาอีกครั้ง เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็ไปบอกกับภรรยาว่า
ยายลี เราชวนเจ้าเมฆไปเที่ยวกันดีไหม มีที่ที่เราอยากไปกันตั้งหลายที่ แต่ไม่เคยได้ไปสักทีเลย จำได้ไหม
จำได้สิจ๊ะพี่ ดีเหมือนกันนะ ฉันก็ยังอยากไปอยู่
อือ งั้นวันหยุดนี้เราชวนเจ้าเมฆไปทะเลกันเถอะ
จ้าพี่
สองตายายคุยกันด้วยสีหน้ามีความสุข เมื่อคิดสถานที่ได้แล้ว จึงรีบกดโทรศัพท์ไปบอกลูกชาย
ฮัลโหล
เฮ้ยเมฆ วันหยุดนี้ตกลงว่าเอ็งจะไปทริปกับพวกเราด้วยไหมวะ
เออ วันหยุดนี้หรอ
ไปเถอะน่า นานๆที่จะครบแก๊งนะ ไอ้พวกนี้ก็นัดกันยากเย็น
ก็ได้ก็ได้ ข้าไปด้วยก็ได้
มันต้องอย่างนี้สิวะ ไอ้เมฆเพื่อนรัก แล้วเจอกันนะ
เคเค ฮัลโหลอ๋อพ่อหรอ โทรมาพอดีเลย มีเรื่องจะบอกพอดี
เออ พ่อก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกัน วันหยุดนี้กลับบ้าน พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวทะเลหน่อยนะ เรายังไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันเลยนี่
วันหยุดนี้หรอ คงไม่ได้ละพ่อ ผมไม่ได้กลับบ้านนะ มีนัดไปทริปกับเพื่อนอะ เอาไว้คราวหน้าค่อยไปนะพ่อ ฝากบอกแม่ด้วยครับ แค่นี้นะ
วางไปแล้วหรอ ลูกว่าไงบ้างล่ะพี่
ลูกบอกว่าวันหยุดนี้ไม่กลับบ้านนะ ค่อยไปกันวันหยุดหน้านะ
ตาชาบอกกับยายลีด้วยสีหน้าผิดหวัง หลายเดือนผ่านไป เมฆยังคงทำงานและสังสรรค์กับเพื่อนๆบ่อยขึ้นจนไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ฮัลโหลพ่อครับ
เมฆ วันหยุดนี้กลับบ้าน พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวทะเลกันนะ
อะไรนะพ่อ ไม่ได้ยินเลย
ไปเที่ยวทะเลไง
เสียงดังมากไว้ค่อยคุยกันนะพ่อ
คะโหลคะโหล อ้าว วางไปอีกแล้ว จะได้ไปไหมเนาะถ้าลงทะเล
ตาชาบ่นตัดพ้อลูกชายด้วยความน้อยใจที่เลื่อนนัดของเขาไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น
อา
อยู่ๆตาชาก็ล้มหมดสติไป
โชคดีนะครับ ที่ล้มไปหัวไม่ได้ฟาดพื้น เลยไม่เป็นไรมาก แต่โชคร้ายก็คือ คุณตาป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ
หา
ฮะพี่
เออพี่ไม่เป็นอะไรหรอก อย่าเพิ่งบอกลูกนะ พี่ไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง
ชีวิตของเมฆยังดำเนินไปตามปกติ เช้าทำงาน ตกเย็นก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนแทบทุกอาทิตย์ โดยไม่เคยรับรู้ความเจ็บป่วยของผู้เป็นพ่อเลยแม้แต่น้อย
วันหยุดนี้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวทะเลดีไหมนะ แต่เพื่อนก็นัดไปเที่ยวอีกแล้ว จะไม่ไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ครบแก๊งอีก งั้นให้พ่อกับแม่รอไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยพาไปวันหยุดหน้าก็ได้วะ
เมฆคิดว่าจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ จึงตัดสินใจไปเที่ยวกับเพื่อนตัวเองก่อน ฝ่ายตาชากับยายลี ก็เฝ้ารอให้เมฆกลับบ้านทุกวัน
ฉันน่าจะไปทำในสิ่งที่อยากทำบ้าง ในตอนที่ยังมีแรงนะ ตอนนี้จะทำอะไร อยากไปไหนมาไหนก็ต้องรอให้ลูกพาไป ก่อนจะตาย ฉันก็อยากไปเที่ยวกับแกสักครั้งนะยายหลีเอ้ย
พี่อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ พี่ไม่เป็นอะไรหรอก
อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากงานเลี้ยงเลิกลาของเมฆกับเพื่อน ทุกคนต่างก็กำลังแยกย้ายกันกลับ เพื่อนก็เห็นอาการของเมฆว่าเมามาก จึงพูดว่า
เฮ้ยเมฆวันนี้มึงเมามากเลยนะ กลับแท็กซี่กลับพวกกูเถอะเมาไม่ขับนะเพื่อน
มงเมาอะไรกันเล่า ข้าไปละนะ
เมฆพูดพร้อมเดินโซเซออกไปที่รถของเขา โดยไม่สนใจคำพูดของเพื่อนเลยแม้แต่น้อย ขณะที่เมฆขับรถออกไปตามถนนยามค่ำคืนอันเงียบสงบ ไม่นานนักก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น รถของเมฆสูญเสียการควบคุม หลุดออกจากถนนและไถลลงสู่คูคลองอันมืดมิด รถของเขาค่อยๆดำดิ่งลงสู่พื้นน้ำ ด้วยแรงกระแทกทำให้เมฆรู้สึกตัว
เฮ้ย ซวยแล้วซวยแล้ว ทำไงดี สติ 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 เมฆตั้งสติ
ขณะที่เมฆตั้งสติได้ คำสอนของตาชาพ่อของเขาก็ลอยขึ้นมาในหัว เมฆรีบปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยออก แต่ก็กดไม่ออก เขาจึงมองหาที่ทุบกระจกรถฉุกเฉิน เมื่อได้มาแล้ว เขาก็ใช้อีกด้านของมันตัดสายเข็มขัดนิรภัยออก แล้วใช้ทุบไปที่มุมหน้าต่าง จนกระจกรถแตกออก ตอนนี้น้ำก็เริ่มท่วมเข้ามาในรถจนเต็ม เมฆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วผลักตัวเองออกจากรถไปทางหน้าต่างที่แตก เมื่อออกมานอกรถได้แล้ว เขาจึงรีบว่ายน้ำให้ออกห่างจากตัวรถ ในขณะที่รถก็ยังจมลงสู่ใต้คลองไม่หยุด ความมืดมิดทำให้เมฆเริ่มหลงทิศ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นทิศทางของฟองอากาศ เขาจึงได้ว่ายน้ำตามไปยังทิศทางนั้น จนในที่สุดเขาก็พาตัวเองว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำได้สำเร็จ เมฆหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเหนื่อยหอบ และได้ยินเสียงรถไซเรนคร่ำครวญมาแต่ไกล เพราะเพื่อนๆของเขาได้ขับตามรถของเมฆมาด้วยความเป็นห่วง และเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรแจ้งเหตุทันที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง จึงได้พาตัวเมฆขึ้นมาจากน้ำแล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้เขา แม้ว่าเมฆจะโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ทำให้เมฆคิดได้ว่า ชีวิตของคนเรานั้นไม่แน่นอน และคนที่เขาคิดถึงที่สุดตอนนี้ก็คือพ่อและแม่ เขาจึงอยากจะพาพ่อกับแม่ของเขาไปเที่ยวทะเล แล้วเขาเลยโทรศัพท์ไปบอกพ่อกับแม่ของเขาให้เตรียมตัว
ฮัลโหลครับพ่อ พรุ่งนี้ผมจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวทะเลแล้วนะครับ เตรียมตัวไว้เลย เออ จริงเหรอลูก พ่อดีใจที่สุดครับ บอกแม่ด้วยนะครับพ่อ พรุ่งนี้ผมจะรีบกลับครับ
ในเช้าวันต่อมา เมฆจึงลางานแล้วขับรถกลับบ้านทันที
พ่อครับแม่ครับผมกลับมาแล้ว แม่เป็นไรครับ ร้องไห้ทำไม ฮะ ไม่นะ พ่อครับ
แม่ได้เล่าเรื่องที่พ่อป่วยมานานแล้วให้เมฆฟัง จึงทำให้เมฆเสียใจมาก และรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้
พ่อครับผมขอโทษ ผมยังไม่ได้พาพ่อไปเที่ยวเลย พ่อน่าจะรอผมก่อน
หลายวันผ่านไป
ลูกเอ๋ยไม่ต้องคิดมากหรอก พ่อเองไม่ถือโทษโกรธเอ็งหรอกนะ
แม่ครับผมขอโทษ ผมจะพาแม่ไปเที่ยวทะเลนะ
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมฆก็สังสรรค์กับเพื่อนน้อยลง กลับบ้านบ่อยขึ้น แบ่งเวลามาดูแลแม่ พาแม่ไปกินของอร่อยๆ และพาแม่ของเขาไปเที่ยวในที่ต่างๆ ตามที่แม่ของเขาอยากจะไป